ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ มันจะดียังไง ถ้าคุณจัดการกับอารมณ์ และความรู้สึกได้ยอดเยี่ยมตลอดเวลา ทูเลียและไมเคิลเป็นคู่หนุ่มสาวที่พร้อมจะใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคต วางแผนชีวิตร่วมกัน วันหนึ่งทูเลียโดนไฟป่าไหม้ไปทั้งตัว และความสวยไม่หลงเหลือ ตัวของเขามีแผลไปทั้งตัวและพิการ แต่ไมเคิลลาออกจากราชการตำรวจมาดูแลทูเลีย และขอทูเลียแต่งงานสวมแหวนเพชรเม็ดงาม แต่งงานกับทูเลีย และมีลูกที่น่ารักด้วยกัน ไมเคิลแต่งงานกับทูเลียด้วยคำพูดที่ว่าผมแต่งงานกับหัวใจของเธอ เรามาดูกันว่าชีวิตของเราเป็นอย่างไรกันบ้าง หลังแต่งงาน ผู้ชายชอบดูบอล นอนกรน ฉี่เปื้อนโถ โยนผ้าไม่เคยลงตะกร้า งานบ้านไม่เคยช่วยทำ ผู้หญิงล่ะ มีโลกส่วนตัวสูง คุยกับเราได้ทุกเรื่องแม้กระทั่งตอนเข้าห้องน้ำ ครีมของเขาเราอย่าไปยุ่ง แต่งตัวก็ช้า เสื้อผ้าเต็มตู้กลับบอกไม่มีอะไรจะใส่ ถึงเวลาแล้วที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมต่อกัน รู้วิธีการสื่อสารที่ทรงพลังกับคนรัก คุณใช้ดวงตามองเห็นได้แค่เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ คุณต้องใช้เวลาทั้งหมดที่มี สัมผัสมันด้วยหัวใจ มันคือการแสดงออกว่าเราใส่ใจ เห็นอกเห็นใจ เคารพกัน และกันในทุกๆวัน จนถึงวันสุดท้าย เราจะยังเดินเคียงข้างในวันที่ไม่เข้าใจกัน และให้อภัยในวันที่อีกคนทำผิดพลาด และสิ่งที่ให้กันได้ทุกๆวัน และเรามีความสุข คือความใส่ใจ จะดียังไง ถ้าคุณจะคุยกันเหมือนวันออกเดทครั้งแรก ฟังแบบตั้งใจตอนที่คุณถาม วันนี้กลับมาใส่ใจ เปิดใจกันอีกครั้ง เพื่อความรักที่มีความสุขตลอดไป